ครับวันนี้ผมจะมารีวิว Sony Walkman ที่บางที่สุดในโลกครับผมรุ่น ดับเบิลยู เอ็ม ยี่สิบ ครับผม ขนาดเล็กมากๆนะครับเท่ากับคาสเซ็ต ก็คือเท่ากับม้วนเทปนะครับผมผมเทียบให้ดูนะครับ ดูนะฮะ สุดยอดมาก บางมากครับแล้วก็ เสียงดีด้วยนะครับดูความหนา เท่าม้วนเทปจริงเขาทำมาเนี่ยแบบ สุดยอดมากครับสมัยก่อน ตัวนี้ผลิต ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ครับผม แล้วก็ เป็นตัวที่บางแล้วก็ใช้ถ่านแค่ ใช้ถ่าน เอ เอ ครับผม หนึ่งก้อนวิธีถอดนะครับผม ถอดก็คือค่อยๆปลดล็อกตรงนี้นะครับ นะครับ ใส่ถ่าน ครับผมแล้วค่อยๆใส่ไปนะครับส่วนใหญ่จะหักที่ตรงนี้เคี่ยวตรงนี้เป็นพลาสติก ส่วนใหญ่ มือใหม่ต้องเบาๆนะครับรุ่นนี้มันบางจริง ต้องระวังมาก นะครับเวลาใส่ม้วนเทปก็สไลด์นะครับวัสดุฝาหน้าพลาสติกนะครับผมตัวนี้สีชมพูนะ แล้วก็มีฝาใสนะครับ หนา โชว์ม้วนเทปสวยงามนะครับผม ช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ช่องเสียบหูฟังนะครับผม Dolby ระบบตัดเสียงรบกวนนะครับเลือกชนิดเทป โครเมียมเมทัลนะครับผมแล้วก็ปกติ volume อยู่ตรงนี้นะครับผม Play Stop Go นะครับหน้าหลัง โอเคเดี๋ยวเรามาลอง วัสดุด้านหลังเป็นโลหะนะครับด้านหน้าเป็นพลาสติก เดี๋ยวมาลองดูเสียงกันนะครับ วันนี้วิธี วิธีใส่ม้วนเทปก็คือต้องสไลด์ฝาลงมานะครับ แล้วก็เปิด แล้วก็ใส่ไปครับ โอเค เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวผมลอง ฟังเสียงดูนะครับผม แล้วผมจะใช้หูฟังโซนี่ ตัวนี้ ตัวโซนี่ แต่ดูรุ่นนะครับ โซนี่ตัวเดิม ตัวนี้ครับ Sony เอ็ม ดี อาร์ สี่ห้าสี่ ครับผม ตระกูลสี่นะครับ ตัวท็อปของมันก็คือ สี่แปดสี่ เดี๋ยวลองดูนะครับ เสียงเป็นยังไง กดครับผมเงียบนะครับ มันมีระบบเซ็นเซอร์อยู่ ต้องเสียบหูฟังก่อนนะครับ มันถึงจะเล่นนะครับ มอเตอร์จะแบบว่าเสียงดัง เป็นปกติของรุ่นนี้นะครับผม มอเตอร์ในรถแข่งทามิยานะครับสมัยก่อนนี้ แรงมากแต่เสียงก็จะดังมากเช่นกัน ประมาณนี้เสียงดัง จะลองฟัง sound ดูนะครับผม เสียงค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ โอเคครับผม เอ่อ เสียงนะครับผมก็คือว่าเป็นตัว บางที่เสียงไม่ได้บางเลยนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็รายละเอียดดีด้วยครับผม พกพานี่สะดวกมาก เบสก็กำลังดีนะครับผม เบสเสียงรายละเอียดไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้ ตัวก็บางครับผม พกพาสะดวกมาก โอเคนะครับ ใส่กล่องพกไปทำงานได้สบายครับผม โอเคก็จบรีวิว Sony Walkman WM20 เพียงเท่านี้นะครับผม รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ